สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Talking Thailand นะครับวันนี้พบกับอาจารย์วิโรจน์อาลีอาจารย์หญิงอรุณีกาสยานนท์และผมวีรนันท์กันหานะครับ
ค่ะ
ไหนอาจารย์บอกว่าจะเข้ารายการจะเต้นให้ดู
<laughs> เพียวเพียวเพียวเนี่ย
เฮ้ย
นะฮะสนุกกันใหญ่
<laughs> ช่วงอยู่บ้าน
ตอนนี้เขาเรียกว่าคนที่กักตัวอยู่ที่ไม่ใช่กักตัวขออภัย work from home อยู่ที่บ้านเนี่ยมีอ่ยู่2อย่างไม่เป็นเชฟก็เป็นอะไรนะแดน
ใช
นักเต้น
เซอร์
อ่า
เป็นแดนเซอร์นะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ เป็นการจะได้ไม่เครียดไงกับการอยู่บ้านเพราะว่าก็ถือว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไป
อ๋อ ครับ
อืม
กันใช่ไหมคะก็
ใช่ครับ
อืม
ลองเข้าไปดูบางทีไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าไปดูก็สร้างเสียงหัวเราะได้เหมือนกัน
หลายคนยังปรับตัวไม่ได้นะอาจารย์ปกติทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยวันละ
อืม อืม
8-9 ชั่วโมงปรากฏอยู่ที่บ้านทำงาน 24 ชั่วโมงอีเมลเด้งมาตลอดบางทีแบบหยุดทำงานนิดนึงก็รู้สึกว่าเอ๊ะงานมันยังค้างอยู่อยากจะทำให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม อืม
หลายคนต้องปรับตัวในช่วงนี้ฮะ
ใช่นะฮะแต่ใครที่
ครับ
work from home ผมบอกได้เลยทุกคนนะฮะทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมหมด
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าคนสอนหนังสือนี่เหนื่อยเลย
โอ้
นะฮะเพราะมันต้อง
เห็นว่าเขาจะมีการ
ร่ายยาว
เลื่อนเปิดเทอมไปเป็นวันที่1กรกฎาคมนี้ด้วย
โอ้โห ทำไมเนี่ยทำไมต้องมาทำอะไรให้มันตื่นตระหนกกันไปเรื่อยหรือว่าเพราะว่าเรายังมีเวลาจนถึงกลางเดือนพฤษภาใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะเทอมปกติทำไมต้องรีบถึงขนาดนี้ทั้งๆที่แนวโน้มทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะดีขึ้น ใช่ไหม
ตัวเลขก็ลดลง
นะ
จากตัวเลขเนาะของผู้ติด
นะฮะ ใช่ใช่
ฮะ
เชื้อในช่วง2
ครับ
เพราะว่าอย่าลืม
วันนี้
ว่าเด็กๆอยู่บ้านมันก็เป็นภาระทางเศรษฐกิจสมมตินะ
ครับ
เลื่อนเปิดเทอมไป1กรกฎาคมแต่ว่า ปลายเดือนสมมติต้นเดือนพฤษภาหรือกลางเดือนพฤษภาทุกอย่างเริ่ม normal ขึ้นนะฮะคือคนยังออกไปทำงานแต่ต้องใส่เฟซชิลด์ใส่หน้ากากแต่ออกไปทำงานได้ใครจะดูแลลูกอยู่ที่บ้าน
ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันก็เป็นปัญหานะ
ครับมีปัญหาตามมากันหมดนะครับนอกเหนือจากข่าวสารที่อัปเดตจากทางหน่วยงานราชการแล้วก็ฝ่ายต่างๆแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการวันนี้เบรกที่3ครับคุยกับคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีนะครับในช่วง โควิดวิทย์หมอเลียบนะครับนอกเหนือจากนี้ครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามเราได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วย Facebook พิมพ์คำว่า Talk Voice TV Talking Thailand นะครับรวมถึงทาง YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับพิมพ์ว่า Voice อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนเวลาที่มีรายการสดด้วยนะครับ
นะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับช่วงเบรก3เราก็มีคุณหมอเลียบ
ใช่ครับคุณห
นะฮะมาอัปเดตกันนะฮะ
อืม
มอเรียบมาสักครู่แล้วเมื่อกี้คุยกัน
อ่ะ
เมื่อกี้เจอ
นิดนึง
เจอกันละ
กันแล้วแล้วคุณหมอก็บอกว่า
มีประเด็นทิ้งไว้ให้เราด้วย
ใช่
ประเด็นก็คือว่าจะพูดถึงเรื่องว่าเราจะออกจากโควิดเนี่ย
อ่ะ เดินหน้าต่ออย่างไร
ได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ
มองก้าวไปถึงข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะฮะอีกก้าวหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดครับก็คือการเยียวยาทางด้านเศรษฐกิจครับวันนี้มีการออกพรก.หลายฉบับเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินที่สุดท้ายแล้วครม.ก็เห็นชอบเรื่องของการกู้เงินออกมานะครับคุณอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการแถลงที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการในการดูแลแล้วก็เยียวยาโควิด
ใช่
-19 ระยะ 3 วงเงินทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านบาท
ค่ะ
ทีนี้มีการผ่านการออกพรกพระราชกำหนด 3 ฉบับด้วยกันพรกฉบับแรกก็คือการกู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจวงเงินอยู่ที่ 1 ล้านล้านบาทพรกที่ 2 ก็คือให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกซอฟท์โลนเพื่อดูแลภาคธุรกิจโดยเฉพาะก็คือ SME นะครับวงเงิน 5 แสนล้านบาทและสุดท้ายก็คือพรกดูแลเสถียรภาพการเงินวงเงินกว่า 4 แสนล้านบาทครับ
นะฮะรวมทั้งสิ้น 1.9 ล้านล้านบาทนะฮะโดยคุณอุตตมะเนี่ยก็ขยายความถึงพรกกู้เงินวงเงิน1ล้านล้านบาทว่าสาระสำคัญคือให้กระทรวงการคลังกู้ในกรอบวงเงินไม่เกินนี้นะครับหลักๆจะนำมาใช้เยียวยาหรือให้เงินสนับสนุนประชาชนที่ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทเพิ่มไปอีก3เดือนรวมเป็น6เดือนทำให้ผู้ลงทะเบียนนั้นรับสิทธิ์นะครับ โดยเฉพาะคนที่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบจะได้รับเงินรวมทั้งสิ้นนะครับ 30,000 บาทนะแต่อันนี้ผมสงสัยว่า
ครับ
ถ้าสมมติภายในสิ้นเดือนนี้พรกฉุกเฉินยกเลิก
อืม อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยถือว่ามาตรการการให้ความช่วยเหลือตรงนี้จะหยุดไปด้วยไหมหรือว่าเงินเนี้ยถ้าคุณส่ง
อืม
SMS รอบแรกแล้วได้แล้วก็จะได้ไปตลอดทั้ง6 เดือนหรือไม่อันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องถามนะ
ครับ ครับ อืม คือถ้าดูแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นมันไม่ได้มีผลกระทบ
คือออกมาใช้ชีวิตทำงานได้ปกติแล้ว
โอ้แต่
นะฮะ
ดีขึ้นมา
มันก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะ
มันก็ควรจะให้กลับมาให้เหมือนเดิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ให้เร็วที่สุด ครับครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากได้เงิน 5,000 บาทและนอนอยู่กับบ้านแล้วครับทุกคนก็อยากทำงาน
อ่า อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่
สัมมาอาชีพของตัวเองอะนะฮะ
ครับส่วนที่เหลือที่น่าสนใจก่อนหน้านี้ก็คือเกษตรกรครับที่บอกว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรนะครับจากนี้ก็จะมีการกำหนดแนวทางดูแลอีกครั้งว่าจะมีการครอบคลุมในกลุ่มใดบ้างส่วนการดูแลฮะ
เดี๋ยวขอความกรุณานิดนึงคุณมีวงเงินแล้วแล้วคุณจะค่อยมาคิดเหรอครับว่าจะเอาเงินนี้ไปให้ใครคุณไม่คิดเหรอว่าใครเดือดร้อนเท่าไหร่แล้วค่อยไปคิดวงเงินผมว่าทำงานแปลกๆไงไม่รู้อะ
ครับ
ขออนุมัติก่อนค่ะรัฐบาลนี้ขออนุมัติก่อน
ขออนุมัติก่อน
อ่า
แล้วก็ค่อยไปคิดว่าอยากจะช่วยใครไม่ช่วยใคร
เป็นเรื่องปกติ
อืมอืม
ตรงไหน เพราะฉะนั้นตีปี๊บร้องเปล่าไปก่อนว่ามีเงิน 1.9 ล้านล้านบาทใช้จริงเท่าไหร่
อ่า อันนี้ยังไม่รู้
แบ่งเป็น2 ก้อนก็คือ1ล้านล้านบาทสำหรับกลุ่มเนี่ยแหละค่ะกลุ่มประชาชนเนี่ยแล้วก็อีก9ประมาณอีก9แสนล้านก็ประมาณพวกกลุ่มธุรกิจต่างๆ
อ่า
อืม
ที่แบ่งเป็น3พรกถูกต้องไหมคะ
อืม
อืมนะ
ก็เราก็แต่ก็ยังมีคำถามนะล็อตแรกที่ลงทะเบียนไปน่าจะประกาศรายชื่อของผู้มีสิทธิ์รับ
อืม
5,000 3 เดือนเนี่ยพรุ่งนี้ป่ะคะเห็นว่าวันที่ 8
พรุ่งนี้
อืม
นะ
นะฮะ
ครับ
ของคนที่จะได้รับสิทธิ์
AI ทำงานเสร็จแล้ว
และยอดก็คือAI เสร็จแล้วยอดก็คือประมาณ9ล้านคนใช่ไหมที่จะมี
ใช่ ฮะ
ใช่ใช่
สิทธิ์ดังนั้น 9ล้านคนนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่จะได้รับการต่ออัตโนมัติใน6เดือนไปเลยถูกต้องไหม
หรือเปล่าอาจารย์หรือเปล่า
อืมครับ
กำลัง
อันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะว่าในรอบแรกเนี่ย9ล้านก็ยังบอกว่ายังไม่ครอบคลุมอาชีพบางอย่างที่ไม่ได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม อืม ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ อย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอกถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ การที่จะกระจายรายได้หรือการเยียวยาให้ครอบคลุมในทุกกลุ่มอาชีพที่ขาดแคลนหรือมีรายได้น้อยเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะ
นะฮะ
ครับ
นะฮะ
ส่วนเงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับจะกู้เป็นสกุลเงินบาทเป็นหลักแต่ว่าก็ยังไม่ปิดช่องทางในการกู้เงินสกุลต่างประเทศหากว่ามีความจำเป็นก็จะกำหนดระยะเวลาในการกู้ต้องเสร็จสิ้นภายใน30กันยายน2564นะครับคือใช้ระยะเวลาทั้งหมด1ปีกับอีก6เดือนโดยคลังก็จะไม่กู้เงินทั้งหมดมากองไว้1ล้านล้านบาทแต่ว่าจะเป็นการทยอยกู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของงบประมาณแล้วก็ส่วนที่จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้เท่านั้นกระทรวงการคลังก็จะดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งว่าจะกู้เท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ
นะฮะ
นอกจากนี้นะคะนายอุตมะยังย้ำถึงสาเหตุของกรอบการกู้เงินครอบคลุมไปถึงปีงบประมาณ 2564 เพราะว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 64 เนี้ยต้องมีการปรับปรุงรายการให้สอดคล้องกับความเป็นจริงรับสถานการณ์โรคระบาดด้วยทั้งนี้ตามประมาณการของปีงบประมาณคาดว่าสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP จะอยู่ประมาณ57%ส่วนจะขยายเพดานหรือไม่จะหารือและนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการวินัยการเงินการคลังต่อไปค่ะแต่เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เป็นภาวะวิกฤตจำเป็นก็จะมีการพิจารณาขยายเพดานได้ค่ะ
นะฮะ นอกจากนี้นะครับครม.ยังมีมติเห็นชอบในหลักการให้สำนักงบประมาณเสนอนะครับให้จัดทำร่างพรบโอนงบปี 63 ซึ่งจะโอนงบประมาณจากทุกกระทรวงมาไว้ที่งบกลางเพื่อดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 ให้สำนักงบนะครับรายงานต่อครม.อีกครั้งในสัปดาห์หน้าทั้งหลักเกณฑ์หลักปฏิบัติกระบวนการและการขอความร่วมมือของแต่ละกระทรวงในการกันงบที่ยังไม่ผูกพันและไม่ใช่งบจำเป็นเอามาใช้มาไว้ในส่วนนี้ก่อน
ครับก็โอนงบจากแต่ละกระทรวงที่ก่อนหน้านี้บอกว่าประมาณสัก
นะฮะ
10%
แล้วก็มีข่าวว่า 20 แต่ตอนนี้ก็คือ
ก็จะเพิ่มขึ้นไป
อนุมัติการโอนงบเป็นวงเงิน
นะฮะ
ครับ
บางสำนักข่าวบอกว่าประมาณสัก100,000 ล้านบาทที่จะโอนมาแต่ก็ไม่ได้บอกว่าแต่ละกระทรวงจะเท่ากันหรือเปล่าหรือมากน้อยอย่างไรแต่เป็นเปิดไว้เป็นวงเงินที่จะนำกลับมาเกลี่ยใหม่
นะฮะ นะฮะ นะฮะ
ครับ
ก็ ใช้ตามความจำเป็นอันนี้ก็
แต่ว่าไม่พูดถึงการตัดงบที่ไม่จำเป็นก่อนหน้านะ
นะฮะ
ที่จะเกลี่ยมานี่เงียบไปเลยนะ
นะ
เยี่ยมไปเลย
นะฮะ
ใช่
คือดึงมาเลย
ครับผมวันนี้มีการแถลงข่าวหลายที่ครับไปที่ทั้ง กระทรวงการคลังมีทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลมีทั้งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับและข่าวสายเศรษฐกิจนี่วิ่งวุ่นกันเลยนะฮะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้มีการชี้แจงเรื่องของพรก.อีก2ฉบับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีส่วนรับผิดชอบอยู่คุณวิรไทยสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็แถลงมาตรการ ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME แหล่งการค้าแหล่งการจ้างงานหลักของประเทศนะครับให้มีเงินทุนแล้วก็สภาพคล่องเพียงพอรวมไปถึงมาตรการดูแลเสถียรภาพตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนเพื่อรักษาช่องทาง การระดมทุนของเอกชนรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจและการเงินของประเทศมีทั้งหมด4ส่วนด้วยกัน
นะฮะโดยมาตรการที่1นะครับคือการเลื่อนกำหนดการชำระหนี้สำหรับธุรกิจ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน100ล้านบาทเป็นเวลา6เดือนนะฮะแล้วก็ได้รับสิทธิ์เป็นการทั่วไปด้วยโดยธนาคารแห่งประเทศไทยหวังว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาผลกระทบของผู้ประกอบการ SME นะครับให้มีเงินสดในมือเพื่อรองรับรายจ่ายที่จำเป็นโดยเฉพาะค่าจ้างพนักงานและหวังว่า6เดือนนี้ธนาคารจะทำงานร่วมกับลูกหนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ปรับแผนการผ่อนชำระหนี้ให้สอดคล้องกับรายได้ที่ลดลงและจัดโครงสร้างทางการเงินที่เหมาะสมกับธุรกิจของลูกหนี้อันนี้ขอบคุณมากเลยที่จะเน้น
ครับ
เอาไปช่วยโดยเฉพาะในเรื่องของการจ้างงาน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ
หนี้ต่างๆนะครับส่วนธุรกิจ SME ที่ไม่ประสบปัญหาสภาพคล่องก็แนะนำว่าควรชำระหนี้ตามปกติหรือตามความสามารถเพราะมาตรการนี้เป็นเพียงการเลื่อนกำหนดวันชำระหนี้เท่านั้นธนาคารยังคงคิดดอกเบี้ยอยู่และที่สำคัญการชำระหนี้ตามปกติจะช่วยให้ธนาคารมีสภาพคล่องไปดูแลธุรกิจ SME ที่ถูกผลกระทบแล้วก็เพื่อสนับสนุนธนาคารพาณิชย์ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้ผ่อนปรนนะครับเกณฑ์การบริหารสภาพคล่องชั่วคราว
ค่ะส่วนมาตรการที่2นะคะก็คือการสนับสนุนสินเชื่อใหม่หรือว่าซอฟต์โลนให้แก่ธุรกิจ SME ค่ะวงเงินสินเชื่อก็ไม่เกิน500ล้านบาทเพื่อเสริมสภาพคล่องอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษก็คือ 2% ต่อปีโดยไม่คิดดอกเบี้ยในช่วง6เดือนแรกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยจะจัดสรรซอฟต์โลนอัตราดอกเบี้ย 0.01% ต่อปีให้ธนาคารวงเงินรวม 500,000 ล้านบาทเป็นเวลา2ปีเพื่อให้ธนาคารนำไปให้สินเชื่อแก่ธุรกิจ SME ที่ดำเนินธุรกิจในประเทศและมีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารแต่ละแห่งไม่เกิน500ล้านบาทและมีการผ่อนชำระตามปกติมาตรการนี้นะคะไม่ครอบคลุมถึงบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์ค่ะโดยในช่วง2ปีแรกนะคะธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนพิเศษ 2% ต่อปีโดยในช่วง6เดือนแรกรัฐบาลจะรับภาระดอกเบี้ยแทนลูกหนี้ค่ะเพื่อสนับสนุนให้ธนาคารเร่งปล่อยสินเชื่อใหม่ในสภาวะที่สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดยังไม่มีความแน่นอนสูงรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะชดเชยความเสียหายบางส่วนให้แก่ธนาคารในส่วนที่ปล่อยกู้เพิ่มเติม
ครับ
และกรณีที่หนี้กลายเป็นหนี้เสียนะครับเมื่อสิ้นสุดระยะเวลา2ปีรัฐบาลจะชดเชยความเสียหายให้ไม่เกิน
ด้วยค่ะ
70% ของสินเชื่อที่ปล่อยเพิ่มสำหรับลูกหนี้ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน50ล้านบาทและชดเชยไม่เกิน 60% ของสินเชื่อที่ปล่อยเพิ่มสำหรับลูกหนี้ที่มีวงเงินสินเชื่อ 50-500 ล้านบาทนะ
ครับ
ส่วนมาตรการที่3คือส่งเสริมสภาพคล่องนะครับเพื่อดูแลเสถียรภาพตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนการหยุดชะงักของกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความผันผวนที่สูงขึ้นมากในตลาดการเงินโลกส่งผลต่อเนื่องมายังตลาดการเงินไทยนักลงทุนในบางส่วนก็ได้เทขายตราสารหนี้ประเภทต่างๆไปแล้วอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนซึ่งเป็นช่องทางการออมที่สำคัญที่สุดของประชาชนและการระดมทุนของภาคธุรกิจนะโดยปัจจุบันตลาดตราสารหนี้เอกชนของไทยมียอดค้างอยู่ประมาณ 3.6 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น 20% ของ GDP นะฮะ
ครับทีนี้หากกลไกตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกติหรือว่า ผู้ลงทุนขาดความเชื่อมั่นในการลงทุน การระดมทุนหรือว่าการต่ออายุหนี้นะครับของธุรกิจก็ทำได้ยากแม้ว่าธุรกิจที่มั่นคงก็อาจจะไม่สามารถที่จะระดมทุนได้ ทีนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังก็เลย เห็นควรจัดตั้งกองทุนเสริมสภาพคล่องตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนครับเพื่อเป็นแหล่งเงินสำรองชั่วคราวสำหรับการใช้ซื้อตราสารหนี้ที่ออกโดยบริษัทที่มีคุณภาพดี
นะฮะแล้วการที่
นะฮะ
4 ลดเงินนำส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันทางการเงินหรือ FIDF ของธนาคารพาณิชย์บริษัทเงินทุนและบริษัทเครดิตฟองเซียนะฮะเพื่อลดภาระดอกเบี้ยเงินกู้ของภาคธุรกิจและประชาชนซึ่งจากเดิมอัตราอยู่ที่ 0.46% ลดเหลือ 0.23% นะครับของฐานเงินฝากเป็นระยะเวลา 2 ปีนะฮะ
ครับ
โดยคุณวิรไทยก็บอกว่าร่างพรก2ฉบับนี้ที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบจะช่วยให้มีเครื่องมือเพิ่มขึ้นสำหรับการช่วยเหลือ SME และดูแลเสถียรภาพของตลาดตราสารหนี้เอกชนให้ทางการเชื่อมั่นว่านะครับมาตรการที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่การสนับสนุนให้สถาบันการเงินเร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้การผ่อนปลนชำระหนี้สำหรับรายย่อยและมาตรการในครั้งนี้จะดูแลประชาชนและภาคธุรกิจที่ถูกกระทบแต่
ครับ
อาจารย์
ผมไม่โอเคกับหนึ่ง
มี
อ่า
ประเด็นนะ
ครับ
ประเด็นอะไรคะ
ก็คือเรื่องของการคือประชาชนเนี่ย คุณแค่ได้ผลัด
ครับ
อืม
ดอกเบี้ยยังวิ่งเท่าเดิม
อืม
แต่ SME เนี่ยถ้าคุณเจ๊งเนี่ยคุณจะไปจ่ายส่วนต่างให้เขาเนี่ย
อ๋อ
มันใช่เหรอ
ครับ
คนเดือดร้อนเนี่ยเขาเดือดร้อนทั่วไปนะครับทุกคนเดือด
อืมอืม
ค่ะ
ร้อนหมดเพราะรายได้ลดเนี่ย
ครับ
SME ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เดือดร้อนแต่ SME เนี่ยเดือดร้อนเนี่ยเพราะหนึ่งกำลังการซื้อลดและปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
มี
เขามีเขาเรียกว่าแรงงานที่เขาจะต้องจ้างอยู่เพราะฉะนั้นช่วยให้แรงงานเขายังถูกจ้างนะครับในขณะเดียวกันไม่ให้เศรษฐกิจมันเงียบไปเนี่ย
อ่าครับ อืม
โดยการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ครอบครัวต่างๆ
ครับ
อืม
เอาเงินใส่มือคนให้ไปใช้ SME ก็จะอยู่รอดไป
อ่า
อืม
ด้วย
ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะอุ้ม SME เหล่านี้เพราะฉะนั้นใครจะเจ๊งก็เจ๊งนะฮะคุณ
อย่างเดียว อืม
ไปแบกหนี้ให้เขา 70% มันแฟร์ไหม
อ่าครับ
ถูกไหมประชาชนได้ 5,000 SME โห50 ถึง 500 ล้านเนี่ยคุณ
แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันค่ะเนื่องจากว่าวงเงินซอฟท์โลนที่ปล่อยให้
ไปครอบคลุมดูแลเขา
SME เนี่ย5 แสนล้านบาทเนี่ยก็คือให้ธนาคารพาณิชย์ไปดำเนินการ
อืม
ปัญหาที่พบก็คือ SME เนี่ยมักจะกู้ไม่ผ่านก็มี
อืม
อืม
เพราะว่าธนาคารพาณิชย์ก็จะพิจารณา
ครับ
ตามลูกค้าหรือผู้กู้
อืม อืม
ที่เหมือนกับผลประกอบการดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีความกังวลเหมือนกันว่าไอ้วงเงินเนี้ยเวลาจะอนุมัติจริงเนี่ยจะอนุมัติไปถึง SME ได้มากน้อยเพียงใดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ในข้อหนึ่งเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาพูดแล้วว่ารัฐเนี่ยจะช่วยส่งเสริมเรื่องของการ
อ่า ครับ
6 เดือนแรกคือรับภาระดอกเบี้ยแทนลูกหนี้ดังนั้นธนาคารพาณิชย์ในเมื่อปล่อยวงเงินตรงนี้ให้
อืม
SME แล้วก็ควรจะต้องปล่อยให้ SME อย่างทั่วถึงจริงๆ
อืม
อืม
ก็คือไม่ต้องกักมาก
นะฮะ
ครับ
คือปล่อยเงินให้มันโฟลว์มากขึ้นเพราะ
อ่า อืม
ครับ
ว่ามันอาจจะส่งผลต่อการจ้างงานด้วยเช่นเดียวกัน
จริง
อืม
ค่ะ
จริงอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ครับคุณผู้ชมหลายท่านบอกเหมือนกันนะฮะว่ามาตรการที่ช่วยเหลือ ที่เปิดเผยมาเนี่ยอยากให้มีการแจกเงินให้กับทุกคนทุกครอบครัวเลยเพราะว่าจะเป็นการถึงมือประชาชนได้เร็วที่สุดแล้วก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีที่สุดด้วยนะครับหลายหลายคนแสดงมุมมองแบบนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะมันจำเป็นจริงๆ
ค่ะอันนี้ก็คือถึงก็ตอนนี้ก็ได้ไป
ครับ
ถูกไหมลองคิดดูคือคุณจะคือมันมีอยู่2ทฤษฎีแหละใช่ไหมฮะถ้าเป็นทฤษฎีแบบพวกนีโอคลาสสิกแบบอะไรเงี้ยคือเวลาเขารู้สึกว่าเวลาเศรษฐกิจมันนี้เนี่ยคุณจะต้องไปช่วยผู้ประกอบการ
6เดือน แจกเงินเข้าครัวเรือนไปเลย
ครับ
กับถ้าเป็นเคนเซียนเขาจะเชื่อว่าไปช่วยผู้บริโภค
อ่า
นะฮะ
ฮะ
ในหลายกรณีเนี่ยการช่วยผู้บริโภคมันได้ผลดีกว่า
อ่า
มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับคือถ้าคุณไปช่วยเจ้าหนี้สิ่งที่เจ้าหนี้ทำเนี่ยอันนี้ตามทฤษฎีนะฮะ
อืม
อืมอืมค่ะ
เขาจะบอกว่าเขาไม่เอาเงินไปจ้างคนไว้หรอก
อ๋อ
แม้เศรษฐกิจจะไม่เดิน
ครับ
สิ่งที่เขาทำคือเขาจะไปลดหนี้ตัวเองก่อนไปลด
อืม
อ่า
ดอกเบี้ยให้ตัว
อืม
ครับค
เองก่อนเ
ใช่ใช่
รับ
พราะฉะนั้นมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีแต่เศรษฐกิจมากนักแต่ถ้าคุณต้องการให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจมันทำงานการไปแก้ปัญหาที่
อืมอืม ครับ
demand side หรือว่าไปกระตุ้นที่ผู้บริโภคเนี่ยคนกำลังซื้อเพิ่ม
ผู้บริโภค
อืม
เงินมันก็วิ่งเข้ามา
ครับ
ทำให้ SME ก็ต้องซื้อวัตถุดิบ
ใช่
อ่า
ถูกไหมฮะจ้าง
ใช่
ครับ
แรงงานเพื่อมาผลิต
ค่ะ ค่ะ
กำลังการบริโภคยิ่งเป็นปกติเท่าไหร่ก็จะทำให้ SME นั้นหรือธุรกิจอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
แล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นการเถียงกันระหว่างสองทฤษฎี
มันก็ มีทฤษฎีการพิสูจน์แล้วว่าเงินที่สเปนลงไปกับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย
ครับ
มันได้ผล
จะถูกใช้จ่ายกับการบริโภคเป็นส่วนใหญ่คือ
อืม
ใช่
อืม
ใช้เม็ดเงินทันที
อืม
เพราะเขาจะไม่ได้มีส่วนในการที่จะเอาไปเก็บออมอยู่แล้ว
อย่างน้อยคุณได้แวตกลับ
ใช่
ดังนั้น
มาแล้วอ่ะ
อืม
มันได้กลับมา
นะฮะ
สู่การจ้างงานวัตถุดิบต่างๆ
อืม
ใช่ไหม
แน่นอนนะคะ
อืม
แล้วก็หลังวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยในบ้านเรา
ก็
ทักษิณเองก็
อืม
กลับเข้ามาหลังปี1900หลัง 2544 เนี่ยก็ใช้นโยบายในการไปกระตุ้นการบริโภคในรากหญ้าก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตในเขาเรียกว่าอย่างมีนัยสำคัญถ้าเปรียบเทียบ
ใช่ใช่ใช่
อืม
กับช่วงก่อนหน้านั้นในยุคของประชาธิ
แต่รัฐบาลนี้เขาเน้น trickle down policy ไงอาจารย์เน้นกระตุ้นจากกลุ่มทุนแล้วคิดว่าจะกระตุ้นรากหญ้าที่เขาทำมาโดยตลอด
ปัตย์ คือปัญหามันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจแบบยุคนั้นที่ว่ากลุ่มทุนมันเจ๊งไง
นี่เขาคิดแบบนี้
ใช
อืม่
ถูกไหมฮะแบบตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นหนี้ต่าง
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ประเทศเนื่องจากค่าเงินบาทลดเนี่ย
ครับ
อันนั้นมันเป็นวิกฤตทางการสถาบันการเงิน
มันทำให้เขากลายเป็นหนี้เท่าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณจะไปช่วยที่
อ่า
supply เราพอเข้าใจได้
ครับ
นะฮะแต่ supply side ที่คุณช่วยอย่างไม่มีประสิทธิภาพมากเนี่ยมันก็ไม่ก่อให้เกิด demand และเศรษฐกิจมันก็
ค่ะ
อืม
โตแค่กันมาตลอดตั้งแต่
อืม
อืม
97 ถึงประมาณ
ค่ะ
2001 ถูกไหมฮะแต่พอคุณไปทำ
ครับ
demand side เนี่ยทุกคนก็ได้ประโยชน์
อืมอืม
อืม
จนถึงวันนี้
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะมีท่านหนึ่งที่เคยอยู่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับคุณธีรชัยภูนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและยังเคยเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่าพรก.เงินกู้ที่ออกมานี้เหมือนเป็นการช่วยเอกชนมากกว่าที่จะช่วยประชาชนโดยทั่วไปนะครับโดยมีการเขียนจดหมายไปถึงนายเข้มเย็นยิ่งซึ่งเป็นชื่อรหัสของดร.ป่วยอึ้งภากรนะครับโดยบอกว่าช่วง 8 นาฬิกาของวันที่ 7 เมษายนได้เขียนจดหมายฉบับที่ 2 โดยพยายามชี้จุดอ่อน 3 ข้อก็คือแผนการใช้เงินส่วนใหญ่ไม่เร่งด่วนที่เร่งด่วนมีวงเงินเพียง 1.35 แสนล้านบาทเท่านั้น จึงควรที่จะตราเป็นพระราชบัญญัติเพื่อให้มีการพิจารณาโดยรัฐสภาอย่างรอบคอบ
นะฮะและอาจจะขาดการกำกับดูแลในงบประมาณนะฮะอันเป็นอันตรายต่อวินัยการเงินการคลังของชาติโดยเฉพาะกิจกรรมการดูแลโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมซึ่งไม่ได้บรรยายโครงการไว้อย่างชัดเจนพร้อมยกตัวอย่างความกล้าหาญของนายเข้มเย็นยิ่งหรือดร.ปลวยหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะการส่งจดหมายถึงจอมพลถนอมกิติขจรนายกในขณะนั้นเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยให้สังคมจุดประกายให้กับขบวนการ
นะครับ
14 ตุลานะฮะและตั้งข้อสังเกตไปยังสมาชิกวุฒิสภาเนื่องจากกลุ่มบุคคลที่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้คัดเลือกประชาชนจึงไม่สามารถฝากความหวังอยู่ได้ขอให้ท่านโปรดชี้แนะพลเอกประยุทธ์ด้วยว่าที่ผ่านมารัฐบาลถูกตั้งข้อสงสัย ที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการการป้องกันการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมากมายครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญหรือ Golden Period ของการแพร่ระบาดของไวรัสที่ท่านจะแสดงแก่ประชาชนได้ว่าข้อสงสัยเหล่านั้นไม่ถูกต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและก็รักษากระบวนการถ่วงดุลและความโปร่งใสในการทำงานอาจารย์เลยบอกว่าดังนั้นนะครับผู้นำผู้ซึ่งในอนาคตต่อไปจะถูกจารึกชื่ออย่างโดดเด่นไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยจึงไม่ควรที่จะละทิ้งโอกาสนี้นะ
ครับทีนี้วันนี้เนี่ยทาง Voice TV ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ดร.โกร่งวีรพงษ์รามางกูลนะครับใน YouTube Live เมื่อช่วงบ่ายๆเนี่ยนะใครที่ติดตามอยู่คงจะได้เห็นทัศนะของท่านแล้วท่านเป็นรองอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับมีอยู่2ประเด็นที่ดร.โกร่งได้บอกไว้ก็คือว่า วงเงินกู้1ล้านล้านบาทเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกสำหรับการที่จะมาแก้ไขแล้วก็เยียวยาเศรษฐกิจในตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าดร.โกร่งไม่เห็นด้วยนะกับการอุ้มตราสารหนี้นะเดี๋ยวลองไปฟัง
ค่ะ ตราสารหนี้
บางช่วงบางตอนจากดร.โกร่งกันครับ
ถ้าเราตั้งเป้าว่า ไฟแดงหรือไฟเหลืองอยู่ที่ 60% ของ GDP และไฟแดงที่
ยังก็ยัง
70% ของ GDP นี่ยังไม่ถึงไฟเหลืองเลย
ฮะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้ผมยังรู้สึกว่ามันจะไม่พอด้วยซ้ำไปที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันตกต่ำอย่างหนัก
ครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ตั้งคำถามอีกเหมือนกันว่าก็ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะไปแจกตรงไหนอีก
ก็จะไปทำอะไรยกเว้นแค่
ใช่
5,000 3 เดือนเนี่ย
ฮะ
แล้วก็อย่างอื่นนี่จะเอาไปทำอะไรบ้าง
คือเรามีเงินเยอะแต่เราไม่รู้จะมีปัญญาไปทำอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ
แต่ผมคิด ครับ อยากจะทราบว่า ท่านจะเอาไปทำอะไรผมอยากให้น้ำหนักในเรื่องโครงการที่เม็ดเงินมันจะออกมาเร็วเนี่ยให้มากกว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยกว่าคุณจะประมูลกว่าคุณจะ ได้ผู้รับเหมา
มันใช้เวลาอีกนาน
หลายปีกว่าจะเงินจะออกมาสู่ตลาดเนี่ย
แต่
ผมอยากได้เงินเร็วๆที่ผมคิดให้บ้างเนี่ยมีนะ
ครับ
อย่างเช่นขึ้นเงินเดือนข้าราชการ ขึ้นเงินเดือนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจซึ่งไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว นะครับหรือว่า
ครับ
การ สาธารณสุข หรือว่า โครงการขยายอัตรากำลัง ของข้าราชการที่เรารัดเข็มขัดมานานแล้วนะที่จำกัดจำนวนข้าราชการ
ครับ
นี่เห็นว่าปล่อย พยาบาลและหมอ
40,000 กว่า
40,000 กว่านี่ก็ดีแล้ว
ครับ
แต่ควรจะ กระทรวงอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะครับต้องดูเงื่อนไขของแบงก์ชาติอีกที
ครับ
ว่ามีหลักประกันอะไรว่าถ้าเผื่อเขาไม่สุจริต
ครับ
ครับ
เรตติ้งนี้ใช้วัดได้ไหมฮะ
เรตติ้งต้องใช้ครับ ทีนี้ทริสของเราเนี่ย นะก็ใช้ได้นะผมว่าแต่อย่าลืมว่าเรตติ้งมันไม่ได้คงที่นะ
แต่ไม่พอ ฮะ
ตอนที่ evaluate วันนี้เนี่ย มันอาจจะเป็น investment grade พอผ่านไปอีก3 เดือนไม่เป็นแล้ว
ฮะ
ไอ้อย่างนี้มีเงื่อนไขอย่างไง แบบหมายไหนที่จะไม่ทำให้ เสียวินัย ทางการเงินครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำโดยตรง กับบริษัท เอกชน
ครับ
ครับ
ซึ่งผมเห็นว่ายังไม่ควร
อืม
ครับ
ก็คือตราสารหนี้
ก็ค่อนข้างชัดอยู่สำหรับอาจารย์โกรง
ใช่ครับใครอยากฟังเต็มๆนะครับไปได้ใน
นะครับ
YouTube ของ Voice TV นะครับ
แต่ เสริมนิดนึงนะคะในมาตรการ1
ฮะ
ล้าน 1 ล้านล้านบาทเนี่ยนะคะที่จะลงไปในภาคประชาชนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น6 แสนล้านสำหรับประชาชนก็คือมาตรการ6 เดือนที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ส่วนเยียวยาการเกษตรกับดูแลสาธารณสุขเป็นกรอบกว้างๆซึ่งไม่ได้มีแผนงานที่ชี้แจงชัดเจนส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยจะไปกระตุ้นทางด้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยเป็นวงเงิน4
อืม
แสนล้านบาทเนี่ยก็เช่นการสนับสนุนการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจชุมชนฐานรากนะคะ
อืม
ชื่อนี้ก็คุ้นๆใช้มาตลอด
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวก็จะปลูกเห็ดเพาะเห็ดฟางกันตามชุมชนอีก
ฮะ
อ่า
หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องกลับไปดูกับอันที่ 2 ก็คือจะสนับสนุนเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า ใช่ฮะ ครับ
ซึ่งไอ้โครงสร้างพื้นฐานจริงๆก็มีงบอยู่แล้ว
มันต้องทำอยู่แล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็แต่ละ
นี่แหละ
ท้องถิ่นก็มีงบอยู่แล้วจะเป็นการให้งบซ้ำซ้อนหรือเปล่าอันนี้ก็
ครับ
ถ้าใครจำกันได้นะอย่างปีที่แล้วจำได้ไหมฮะเลือกตั้งเสร็จแล้วก็รัฐบาลบอกจะเอาเงิน
ต้องไปดูเหมือนกัน 4 แสนล้านบาท
4-5 หมื่นล้านมาอัดฉีดและ
ค่ะ
อ่า
อาจารย์สุภวุฒิก็บอกว่าคุณต้องไปดูดีๆนะในราย
ครับ
อืม
ละเอียด
อืม
ว่าเงินที่พูดกับไอ้การจ่ายจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
อ่าครับ
อืม
อันเนี้ยถึงเวลาผมเกรงว่ามันจะไม่ทั่วถึงคือให้มันดูเยอะไปก่อน
ครับ อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรและอยากมีประสิทธิภาพหรือไม่
อ่าอ่า
แล้วก็อย่างที่อาจารย์โกรงว่าเงินมันต้องถึงมือประชาชน
ใช่แจกตรงอะ
ครับครับ
จะได้ใช้เงิน
แจกตรงให้เขาอะ
อืม
เร็วๆเพราะว่า
ใช่
ใช่
ราชการไทยทำอะไรมันมีดีเลย์
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อย่างวันก่อนเรานั่งคุยกันในอีกรายการหนึ่งบอก delay กันเป็นเดือนนะ
อ่า
บางเรื่องเนี่ยคือเราคุยกันไปเดือนหนึ่งแล้วเพิ่งมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ เพิ่งมาถามใช่นี่ไงมีคุณผู้ชม
แฟนๆบอกว่าอะไรนะ
หลายคนบอกมาว่าเนี่ยจะกู้ระยะที่3และระยะที่ 1ระยะที่2เนี่ย
ระยะ
นั่นน่ะ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่เห็นเลย
ยังจริงเลยนึกไม่ออก
ยังไม่ได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้
นี่อะไรฮะ
8 เมษายน
อันนั้นคือระยะที่เท่าไหร่ฮะ
ระยะที่2
ระยะที่2
ระยะที่ 2 3 เดือน
ก็คือ 5,000 3 เดือน
ใช่
และไอ้ที่บอกว่าเพิ่มมา6เดือนก็คือเงินก้อนนี้จะให้อีก3
ระยะที่ 3
ใช่ครับเงิน
เดือน
ใช่ค่ะ
กู้จะต่อไป
ระยะที่3
นะฮะ
ในเดือนที่ 4 5 6
และระยะที่1คืออะไรฮะ
ระยะที่หนึ่งนี้เงียบกริบไม่มีในความ
นึกก่อนนึกก่อน
ใครนึกออกไหมฮะ
ทรงจำ
นึกก่อนใครนึกได้ช่วยตอบให้หน่อย
มันคือชิมช็อปใช้ป่ะสารพัดชิมช็อปใช้ป่ะ
มี 250ไงทำหน้ากากมีเย็บหน้ากาก
อ๋อ
อ๋อ
นู่นนี่นั่นในตอนแรกแล้วก็กระตุ้นของมหาดไทยแล้วนี่เห็นว่าล่าสุดข่าวแวบๆที่อ่านก็มีให้ไปอีก
ของมหาดไทยอะไรอย่างนี้ไป ครับ
นะคะ800 ล้านบาท
อืม
ซื้อหน้ากากแจกประชาชน
ฮะ
แต่ก็ยังงงอยู่ว่ากำลังการผลิตหน้ากากเท่าเดิมนะ
ครับ
ฮะ
แล้วแบ่งไปแล้วด้วยนะว่า
มันคือวัตถุดิบ
1.3 ล้านให้กับสาธารณสุขหน่วยงานบุคลากรทางการแพทย์และอีก1
ครับ
ล้านนี่ให้มหาดไทย
เข้าใจว่า น่าจะซื้อมาจากต่างประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จะ เพิ่มอีกจะเพิ่มให้กับประชาชน
ครับ 8 เมษายนครับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียน www.เราไม่ทิ้งกัน.com เนี่ยนะครับก็จะได้รับเงินเข้าทางบัญชีแล้วก่อนหน้านี้มีผู้ลงทะเบียนกว่า 24 ล้านกว่าคนนะฮะแต่ว่าล่าสุดมีการยกเลิกก็คือดึงข้อมูลออกไปแล้ว 300,000 กว่าคนเพราะว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังเปิดให้สามารถ ยกเลิกการลงทะเบียนได้นะฮะหลังจากที่มีข่าวบอกว่าถ้าใครให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีได้
ค่ะ ค่ะ
คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดประมาณสัก10 ล้านคนครับแล้วก็จะเริ่มโอนล็อตแรกวันที่ 8 เมษายนนี้
ก็คือพรุ่งนี้
แปลกเนอะให้ไป
ค่ะ
ใช่
ยกเลิกสิทธิ์เอาเอง AI คุณไม่ทำให้เหรอฮะ
ครับ ฮะ
มันจะได้เป๊ะไง
ก็ระดับหนึ่งครับ
ได้
ต้องให้คนไปไอ้นี่กันเอาเอง
ครับ
นะ
เท่าที่
อ่ะคุณลว
ค่ะ
ประเมิน
รณใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเท่าที่ประเมิน3วันแรกของสัปดาห์นี้ก็คือวันที่ 8 9 10 ก็จะมีผู้ที่ได้รับเงินโอนจำนวนประมาณ 1.68 ล้านรายครับแบ่งเป็นวันที่ 8 280,000 รายวันที่ 9 750,000 รายแล้วก็วันที่ 10 640,000 รายนะครับ
ทำไมช้าจังเลยอะครับ
ฮะก็คงจะทยอยไป
และสำหรับการ
ทำไมอะฮะ AI มันก็ควรจะต้องจ่ายให้ได้เลยสิครับ
คัดกรองผู้มีสิทธิ์ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเขาอาจ
ทำไมต้องค่อยอาจารย์เงินก็ให้ถึงมือให้หมดถูกไหมฮะเราจำกองทุนหมู่บ้านได้ไหมฮะ
จะคิดว่าค่อยๆ
ครับ
คุณทักษิณกดปุ่มปั๊บเงินมันก็เข้า
ให้เลย
เข้าเลยใช่
ทุกบัญชีหมด นะฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
อ่ะ
นอกจากนี้สำหรับการคัดกรองผู้มีสิทธิ์นะคะเมื่อวันที่ 3 เมษายนเนี่ยได้คัดกรอง 4 กลุ่มอาชีพค่ะที่ได้รับการเยียวยาคือกลุ่มลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์และมัคคุเทศก์ค่ะกลุ่มนี้มีประมาณ 2-3 แสนคนต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าโดยกลุ่มนี้มีจำนวนกว่า 1 ล้านคนฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆที่เราจะเยียวยาให้ส่วนยอดผู้ลงทะเบียนล่าสุดอยู่ที่ 24.3 ล้านคนเนี่ยโดยมียอดยกเลิกการลงทะเบียนประมาณ
ครับ 300,000 กว่าคน
ค่ะ
นะฮะ
นะฮะ
300,000 กว่าคน
ทั้งนี้นะครับคนที่ผ่านเกณฑ์คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระไม่อยู่ในระบบประกันสังคมและได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับมี10กลุ่มประกอบด้วยอายุต่ำกว่า18ปี2นะครับเป็นผู้ว่างงาน3เป็นข้าราชการ4เป็นพนักงานรัฐ5เป็นผู้รับบำนาญ6นักเรียนนักศึกษา7เกษตรกร8ผู้ค้าออนไลน์9รับจ้างก่อสร้างนะครับแล้วก็10โปรแกรมเมอร์นะฮะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราต้องเบรกกันแล้วครับเพราะว่าหมดเวลาในเบรกแรกแล้วช่วงที่2ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสนใจยังอยู่ที่ประเด็นของการเยียวยาโควิด -19 รวมไปถึงยอดของผู้ด้วยนะครับโฆษกสบคเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด รายใหม่ลดลงครับเชื่อว่าเป็นผลมาจากเคอร์ฟิวและป้องกันตนเองของประชาชนจึงยังไม่ต้องยกระดับการควบคุม